สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เจี๊ยบจะมาบอกต่อเรื่องราวดีๆให้กับพี่ๆได้ฟังกันนะคะ ว่าทำไมเจี๊ยบถึงเลือกทำธุรกิจอินดีมค่ะ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อเจี๊ยบ Chanatda ระวังการค่ะ เป็นคนเชียงรายนะคะ ตอนนี้แต่งงานอยู่ประเทศอิตาลีได้ 3 ปีกว่าๆจะ 4 ปีแล้วนะคะ
ตอนนี้เห็นบรรยากาศใน อิตาลีไหมคะว่าเงียบเหงามากๆนะคะ ร้านค้าบาร์ทุกอย่างปิดหมดเลยนะคะ ตอนนี้ว่าจะออกมากินกาแฟหน่อยก็เขาปิดร้านนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะมันไม่มีผลกระทบอะไรกับการทำธุรกิจอินดีมหรือว่าการทำธุรกิจออนไลน์อยู่แล้วนะคะ วันนี้เจี๊ยบจะมาบอกเล่าเรื่องราวดีๆให้ฟังกันนะคะว่าทำไมเจี๊ยบถึงเลือกมาทำธุรกิจอินดีมนะคะ เพราะว่าเป็นธุรกิจของคุณก้องอายุน้อยร้อยล้านนั่นเองค่ะ แล้วก็ เจี๊ยบมาเจอธุรกิจอินดีมนี้ได้ยังไงนะคะ เจี๊ยบก็มาเจอธุรกิจอินดีมนี้ได้จากการ ไปดูคลิปใน Facebook อะค่ะที่คุณก้องสัมภาษณ์โคไก่นะคะ แล้วก็เลยได้ทักไปหาโคไก่ว่าสนใจค่ะขอข้อมูลเพิ่มเติมหน่อยนะคะโคไก่ก็ได้ให้ข้อมูลมาเนาะก็เป็นคลิปที่ 1 2 3 นะคะ เจี๊ยบใช้เวลาในการดูประมาณ ชั่วโมงกว่าๆค่ะชั่วโมงกว่าๆแล้วก็ได้ตัดสินใจเข้ามาในไซส์ L เลยนะคะ เป็นไซส์ที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็ตอนนี้อยู่ในทำมาได้ประมาณเกือบปีแล้วนะคะ ได้ขึ้นเป็นตำแหน่ง manager เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีสมาชิกใต้ล่างก็หลายร้อยคนอยู่นะคะ ก็ อยากจะมาบอกแล้วก็ประชาสัมพันธ์ค่ะว่าใครที่อยากเป็นแม่บ้านเงินล้านนะคะ ใครที่เป็นแม่บ้านที่อยู่บ้านเฉยๆและอยากมีรายได้เสริมนะคะ สามารถทักมาหาได้เลยนะคะ สมัครหรือไม่สมัครก็ไม่เป็นไรนะคะ สามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้ ขอข้อมูลไปศึกษาหาความรู้ก่อนได้นะคะทำความเข้าใจกับธุรกิจอินดีมนี้ก่อนเนาะจะได้พี่ๆพอพี่ๆได้เรียนรู้อะค่ะ พี่ๆจะรักธุรกิจอินดีมเหมือนกับที่จับรักเลยนะคะ มันทำให้เรามีรายได้เสริมมากขึ้นมันทำให้เราได้เจอสังคมอีกสังคมหนึ่งอะค่ะ เป็นสังคมที่มีแต่ให้กันนะคะ เป็นสังคมที่คอยเอื้อเฟื้อกันเนาะมีเหมือนพี่เหมือนน้องนะคะ อะไรที่เราไม่รู้เราก็จะได้รู้ อะไรที่เราไม่เคย ศึกษามาก่อนนะคะ อย่างเช่น การยิงโฆษณา การสร้างช่อง YouTube นะคะ การทำเทคนิคต่างๆในการใช้งานออนไลน์นะคะ เราก็สามารถเรียนรู้ได้หมดเลยเนาะเขามีโค้ชมีครูสอนงานให้เราจนกว่าจะเป็นนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะทำไม่ได้ทำไม่เป็น เรามีโค้ชมีครูสอนงานให้ค่ะ แล้วก็ สำหรับใครที่อยากจะเข้ามาเป็นสมาชิกอินดีมนะคะ สามารถทักไปหาคนที่ ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้กับท่าน หรือว่าทักมาหาเจี๊ยบได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ